ไปทำงานอยู่นะ อืม
อืม
อ่าอายุคุณป้าประมาณเท่าไหร่
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม อ่าแล้วแล้วพี่ชายคุณป้าอายุเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบสี่ที่ขึ้นไป
ห้าสิบสี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อไปใช้ทำวิจัยได้ไหมฮะ
อ่า
โอ้
อ่านะครับ
อ่างั้นเดี๋ยว ผมขอถาม <laughs> ขอเริ่มถามเลยแล้วกันตื่นผมตื่นเต้นหน่อยเพราะว่าเพิ่งลงครั้งแรก
จ้ะ เออ จ้าไม่เป็นไร
อ่าคือผมอยากถามว่าตั้งแต่ ช่วงเนี้ยครับเศรษฐกิจแถวเนี้ยครับพวกการค้าขายอะไรพวกเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
เงียบ
เนี่ย
ได้มั่งนิดๆ
อืม
เงียบ
แล้วแบบ อ่า ตั้งอ่า สนามช้างครับมีผลอะไรกับพื้นที่บริเวณนี้ไหมครับพวกเรื่องการค้าขายอะไรพวกเนี้ยมีผลอะไรบ้างไหม
โอ้ถ้าถ้าแม่ค้าเนาะเพราะแม่ค้านะถ้าเวลาเขามีงานเขาไปขายก็เออพอมีรายได้
อืม
เรามีงาน
แบบมี
ก็จะเป็น
ก็มีมันมีที่นี่มีจัดพวกงานเทศกาลพวกอะไรไหมครับหรือว่าแบบมีอะไรก็จะแบบไปจัดที่สนามช้างอย่างเดียว
เป็นบางอย่างนะ
อืม
ว่าในเมืองมันจะไม่มีที่จอดรถ
อ๋อ
ถ้ากิจกรรมของเล็กๆเทศบาลก็จะจัดมันจะมีโดมข้างเทศบาล
โรงมีข้างเทศบาล
ใช่มันเป็นถนนคนเดินพอดีเขาก็จัดไล่ๆ
อ่า
รายได้ส่วนใหญ่ของคนในบ้านมาจากอะไรอะ
อ่าเดี๋ยวนี้เนาะ ส่วนมากจะค้าขายแล้วก็ บางบ้านก็รับราชการ
หลักก็จะเป็นค้าขายรับราชการ
ใช่
อาชีพส่วนใหญ่นี่อาชีพอะไรครับคนพื้นที่ตรงนี้
ก็สองอย่างค้าขายแบบ
ค้าขายกับราชการอย่างเดียว
อย่างเดียว
อืม แล้วมีแบบพวกบริษัทอะไรมาเปิดโรงงานอะไรแถวนี้ไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีแถวคือเขตตรงนี้ไม่มีเลย
มีโรงงานวิกอยู่ฝั่งสนามอ่ะ
อืม
สนามช้าง
ใช่ใช่มันมีซอยเข้า
อ่า
ไม่ยอมมีแค่นี้
อ่าครับแล้วจำนวนครัวเรือนที่ ที่อยู่นะตอนนี้ครับในชุมชนครับมีประมาณกี่ครัวเรือนฮะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยสี่ร้อยกว่า
เออสี่ร้อยกว่าบาทกะเอาเนาะลืม
สี่ร้อยกว่า อ่า
ได้ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่
ส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อยู่อยู่ตั้งแต่แบบ อดีตเลย
บางทีก็ที่อื่นมา
อย่างอย่างคุณน้าอยู่
อยู่แต่เกิด
อยู่อยู่แต่เกิด
ใช่
อืม
ปู่ย่าตายายเลย
เป็นคนพื้นที่ของแท้
ใช่
อืม
มีแบบไปทำงานต่างจังหวัดอื่นไหม
แถวนี้ใช่ไหม
แบบลูกหลานไปทำงานต่างอยู่แบบเข้าเมืองไปทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก็ไม่ค่อยมี
เพราะส่วนใหญ่คือแบบจะอยู่ที่นี่
ใช่
อืม
มันก็มีเป็นเป็นบางบ้านเนาะเออที่เขาไปอ่ะ
อืม
ถ้าเขาไปเรียนที่อื่นก็ก็ทำอยู่ที่อื่นอย่างกรุงเทพอะไรเงี้ย
อืม แล้วมีปัญหาเรื่อง น้ำเรื่องอะไรไหมครับน้ำท่วมมีอะไรมั้ง
น้ำ น้ำไม่ค่อยท่วมมันท่วมท่วมฝั่งนู้นไง
อ๋อ
ฝั่งนู้นต่ำฝั่งนี้สูง
อ๋อ
ฝั่งนู้นจะท่วม
คือฝั่ง ฝั่งมันจะต่ำกว่า
ใช่ใช่
อ่า แล้วอ่าเคยพบเจอแบบปัญหาในชุมชนแบบลูกบ้านในชุมชนเคยมา ร้องเรียนอะไรบ้างไหมครับ
ก็ปัญหาพื้นๆเนาะเหมือนเรื่อง อะไรนะ เด็กขับรถเสียงดังเรื่องยาเรื่องอะไรพวกนี้
อ๋อ อืม
ปัญหาทั่วไป
อืม
ปัญหาทั่วไปที่แบบพบเจอของผมก็เจอเหมือนกันปื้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 น
เออยา ก็คือนี่นี่ตำรวจเข้ามาเลยเนี่ยมา
อื
อ๋อผม
ม
แต่ว่ามันไม่ใช่เด็กในพื้นที่นะมันเป็นเด็กต่างอำเภอน่ะ
พอ
อ๋
อ๋อ
เข้ามากลางคืนนี่แหละ
อ๋อเด็กต่างอำเภอเออแล้ว
อ
เออเออ
ถนนตรงนี้ตรงด้วย
เออ
แป๊ะนั่นนั่นก็ไปเลย
เออ ใช่
อ่ะแล้วมีแบบว่าที่รักษาพยาบาลแถวไหน
นี่ไงศูนย์ใกล้บ้าน เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะ ศูนย์พยาบาลหน่วยอะไรนะเขาเรียกอะไร ก็ศูนย์ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะลืม
ไง
ศูนย์เนี่ยตรงสี่แยกบ้านเราอ่ะ
ศูนย์ไอ
เขาเรียกอะไรนะเออศูนย์แพทย์ศูนย์แพทย์ชุมชน
ศูนย์แพทย์ ศูนย์แพทย์
ลืมชื่อ
อืม
ไอ้แถวโรงพยาบาลอยู่ไกลมากไหมครับ
ไม่ไม่ไกล
ไม่ไกล
จากไม่ไกล
ประมาณกี่โล
กิโลสองกิโลได้มั้งประมาณนี้ไม่ไกลมาก
แถวนี้โรงพยาบาลมีกี่ที่ครับนอกจากไอ้
มี
พวกโรงพยาบาลอนามัย
มีมีมีศูนย์นี่เนาะศูนย์ของชุมชนโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลหลวงโรงพยาบาลเอกชนก็ใกล้ๆกัน
อืม
ไม่ไกลกันมาก
มีโรงพยาบาลหลวงแล้วก็เอกชน
เอกชน
มีสามที่ อาคิดว่ามันพอมันพอไหมครับ
น่าจะพอนะ ใช่
เพราะว่าผมเห็นแถวนี้เขาเปิดร้านขายยาเยอะ
เพราะว่ามันมีศูนย์ใช่มีศูนย์อยู่ตรง ค่ายทหารโรงพยาบาลทหารอ่ะเออมีตรงนั้นอีกที่หนึ่ง แล้วก็มีอีกที่เขากำลังสร้างอีกที่หนึ่ง กำลังจะสร้าง
แล้วเรื่องอ่าที่เกี่ยวกับพวกชายแดนนี่มีปัญหาอะไรมาถึงแถวนี้ไหม
ไม่ไม่
ไม่มี หมายผมหมายถึงแบบไอ้พวกเรื่องค้าขายอะไรพวกเนี้ย
เอ้ยไม่ไม่
โอเค เรื่องนั้นเราจะไม่แตะ
เออไม่ไม่เป็นไรถามได้
ในในใน
อ๋อ
ได้
ในช่วงแรกๆนี่คือชุมชนนี้ยังแบบว่ามีผู้คนมากมายใช่ไหมครับ
เนี่ยคนเยอะค้าขาย
คน
ใช่ใช่ค้าขายดีอะไรเงี้ยครับช่วงแรกๆก่อนก่อนที่จะเป็นโควิดอะครับ
ดีอะไร
มันกระจายกันอะมันพูดยากอะมันกระจาย
พอหลังโควิดมาก็เริ่มซบเซาลงใช่ไหมครับ
ตกโตได้นะ
อ๋อ
ตกต่อง่ายมากก็ไม่ถึงเลยว่าไม่ได้เลยนะโอ้ไปได้เรื่อยๆแต่ว่าเงียบแค่นั้น
เงียบอา ครับ
เออพอจะรู้ไหมครับว่าแบบบ้านเนี่ยหลังนึงอะส่วนใหญ่เขาจะอยู่ประมาณสักกี่คน
เป็นครอบครัวเนาะบางคนก็เหมือนมีแม่คนนึงเนาะถ้า ถ้าถ้าตาตายเหลือยาย ลูกอยู่คนนึงแล้วก็จะมีหลานเนี่ยประมาณคนสองคนแล้วแต่ครอบครัว
อืม
บางคนก็ถ้าลูกสามแต่ครอบครัวใหญ่หน่อยก็ประมาณห้าหกคนประมาณต่อหลังนะ บางคนก็น้อยหน่อยก็สามสี่
ส่วนใหญ่ก็จะ อ่าจะอยู่สามถึงห้า
จับประมาณ
โอเค สามถึงห้าหลัง
อย่างลูกเขาสามคนเนาะก็จะอยู่ประมาณครอบครัวหนึ่งก็ประมาณห้าคนถ้าลูกสามนะ
อืม
แล้วอีกสองเขาก็ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยเขาไปทำงานอยู่กรุงเทพ
อยากถามอะไรกันอีกไหมหิวอะไรอยากรู้อะไร
อืม
สมองยังไม่แล่นเช้าเกิน ไก่ไก่ร้องแล้วแต่ยังสมองยังไม่แล่นเลย
ชายแดนไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า
เราที่นี่มันห่างร้อยร้อยโล
ถึงถึงประมาณร้อยร้อยสามสิบ แต่ฝั่งจากสนามไปนู่นมัน จากสนามมานี่มันห้าห้ากิโล เพราะว่าจากนี้ไปประโคนชัยเราออกบ้านกวดมันมันติดชายแดน
อืม
อ๋อน่าจะ
ส่วนใหญ่คนในพื้นที่จะเป็นผู้สูงอายุไหมคะหรือว่าจะเป็นแบบ
มีมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหมือน เสียไปเยอะเนาะเหลือน้อยหน่อยเพราะว่าอายุมาก
อ๋อ
ก็เรื่องปกติเข้าใจได้
ใช่
ก็คือคนในพื้นที่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนวัยทำงาน
รายการคน
ทีนี้บางบ้านก็เหมือนไม่ค่อยมีลูกเนาะมีน้อย
เขาจะแยกย้ายไปทำงานแบบต่างจังหวัดกันหรือว่ากรุงเทพกันใช่ไหมครับแล้วก็ส่งเงินมาที่นี่
ใช่ แต่ถ้า เหมือนถ้าคนมาอยู่นานเหมือนอย่างไรพวกพวกป้าป้า บางทีถ้านู้นไม่ดีก็กลับไปอยู่บ้าน
อ๋อ
กลับมาบ้านมามาคือที่เดิม
อืม
อาจจะเยอะหน่อย ตามเนาะ ความที่ใคร
แล้วตรงนี้ก็มีแผนจะพัฒนาอะไรอีกไหมครับ
โครงการ โครงการยังเนาะจะมีแต่โครงการนี้เหมือนโครงการหลวงลงมาเหมือนพวกอะไรเครือไอรีอะไรเงี้ยเป็นของเทศบาลเมืองชุมชนเนี่ย โครงการลงมาแต่ว่าไม่ได้ใหญ่
อืม
เพราะว่ามันสิบแปดสิบแปดชุมชนก็ขยายเนาะมันเป็นมหานครแต่ละ
อืม
แล้วส่วนใหญ่คนที่อยู่ที่เนี่ยเขาอยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่คนละบ้านหรือว่าสนิทกัน
ไม่นะแต่บ้านบ้าน
เออ
แล้วแต่แล้วแต่
บ้านป้านี่ไม่มีว่าเวลามีงานส่วนรวมเขาก็จะรวมกัน
อืม
เหมือนแบบสมัยก่อนเดินไปเดินมาคุยกัน แต่อันนี้ก็เป็นบ้านเช่า
อ๋อจะคือแต่ละบ้านจะอยู่ใครอยู่มันครับแต่ว่าเวลาช่วงงานก็จะมาแบบรวมๆกันประมาณนี้ใช่ไหมครับ
สมัยก่อนสมัยก่อนนี่พอเวลามีอะไรปุ๊บมันจะเยอะกว่านี้อ่ะ
อ่า
ทีนี้เด็กรุ่นใหม่มัน มันมีโทรศัพท์มือถือ
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมากันแล้ว
เอออยู่ต่างคนต่างอยู่มันจะยาก
อืม แต่รุ่นเราเขาวเดี๋ยวป้าก็ยังมาบ้าง
ใช่ใช่
ชอบชอบทำขนมอะไรเงี้ยได้ไหมฮะ
อืมเออใช่
ครับ อ่าครับ
อ่า
ก็ เดี๋ยว
ก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมโอเคงั้นก็ผมขอขอบคุณ
ใช่ครับ ก็ ขอขอบคุณครับ
ใช่
<laughs> ตอนแรกผมก็เกรงๆว่าโอ้ย
ที่ สละเวลาให้สัมภาษณ์นะฮะ
โอ้ไม่เป็นไร